อ่า เดี๋ยวค่อยมาถ่ายกับเพื่อนๆนะฮะ
ของเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ได้แชมป์แรกแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นการกุศลแต่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีของสโมสรนะ
ใช่ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบเอาฤกษ์เอาชัยอะไรเงี้ยกำลังใจในการได้ครั้งนี้เพราะว่า
ครับ
ปีที่แล้วเราเราพลาดถ้วยเราพลาดแบบการกุศลไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็พลาดหมดเลยอะไรเงี้ยก็หวังว่าปีนี้ ได้ได้ถ้วยการกุศลก็หวังว่า ทุกรายการที่เหลือก็จะไม่พลาดเลย
ครับพอใจไหมฮะลงไปสัมผัส ครั้งแรกก็ได้ประตูเลย <laughs> สัมผัสบอลแรกเลย
ครับ ก็ก็ดีใจครับก็ต้องแบบผมว่าทุกคนก็เล่นได้ดีทำหน้าที่
อืม
ทุกคนได้ดีอยู่แล้ว
อืมครับผมพอใจเกมของทีมในครึ่งหลังไหมฮะที่ speed บอลเร็วมากพร้อมที่จะเจอเชียงรายยังครับ
ก็คิดว่าพร้อมนะครับผมว่าเพราะว่าเหมือนวันนี้ก็แบบ
อืม
เหมือนเหมือนเราหยุดไปนานอะไรเงี้ยไม่มีแมตช์นานเลยก็แบบครึ่งหลังช่วงครึ่งหลังวันนี้ก็เลยแบบว่าเอาเอาทุกคนที่แบบคาดว่าจะได้เล่นอะไรเงี้ยก็ลงมาจอยกันลงมาแบบ
อืม อืม
ปรับปรับ speed บอลกันอะไรเงี้ยก็คิดว่า วันที่เราไปเจอเชียงรายเงี้ยก็เราก็พร้อมเต็มที่
สุดท้ายฝากขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองสโมสรนะครับยอดรายได้ร่วมบริจาคหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทแน่
ครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ครับก็เหมือนเป็นการกุศลครับก็เหมือนทุกคนมาวันนี้ก็หวังว่าแบบจะได้บุญกลับไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คงแบบได้ความสนุกสนานฟุตบอลที่แบบมีคุณภาพนัดนี้
ครับ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะวันนี้ได้แชมป์แรกแล้วถึงแม้ว่าจะเป็น แมตช์การกุศลก็ตามทีนะ
ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับและทุกคนได้มาช่วยกันช่วยกันสร้างกุศลครั้งใหญ่ให้กับกีฬาพาราลิมปิกของของของประเทศไทยเราก็
อืม
ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับแชมป์ถ้วยแรกในปีนี้ก็ถือว่าถึงจะเป็นถ้วยที่แบบ ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นเท่าไหร่ว่าสำหรับเมืองทองแล้วทุกถ้วยสำคัญที่สุดสำคัญทุกทุกทุกถ้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณนักเตะทุกคนที่ช่วยเล่นวันนี้เล่นเพื่อเล่นเพื่อทีมแล้วก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีของเมืองทอง
ครับที่สำคัญเงินรายได้ทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต้องขอบคุณกองเชียร์ทั้งสองสโมสรด้วยนะ
ก็สำหรับเงินรายได้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็มาจากกองเชียร์ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นบางกอกกล๊าสเองเมืองทองเองช่วยกันช่วยเข้ามาในสนามช่วยเข้ามาเชียร์ไม่ว่าจะเป็นผลจะออกมาไงนะครับทุกคนได้เข้ามาช่วยสร้างสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้คนพิการนะครับแล้วก็พาราลิมปิกเกมครั้งนี้ไทยน่าจะสร้างผลงานได้ดีปีนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีม
เลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ ดีใจไหมฮะ
ก็ โอเคครับที่สามารถนำถ้วยพระราชทานครั้งนี้กลับมาอยู่ที่ เอส ซี จี เมืองทองได้ครับผม
ก็เป็นสิริมงคลของสนามด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ก็ดีครับก็เหมือนกับเอามาประดับไว้ถ้วยหนึ่งให้กับให้กับสโมสรครับผม
เออ ครับ ครับพอใจฟอร์มของเพื่อนร่วมทีมไหมโดยส่วนตัวตองวันนี้ก็ super save เยอะเหมือนกัน
ก็ผมคิดว่าหลังจากที่หยุดมาสามอาทิตย์ครับผมคิดว่าแมตช์นี้มันเป็นเหมือนเหมือนแมตช์เกมก่อนที่จะเจอกับเชียงรายเป็นเป็นเกมอุ่นเครื่องที่จริงจังมากสำหรับเกมหนึ่งผมคิดว่า อ่าก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าคือก็ก็ดีแล้วครับที่มีวันนี้เกมวันนี้เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงในวันที่เจ็ดก่อนเจอเชียงรายครับผม
สุดท้ายต้องฝากขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ร่วมบริจาคกันได้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วนะ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนเข้ามาดูเนี่ยไม่ได้แต่ไม่ใช่ได้แต่ความสนุกสนานอย่างเดียวคือวันนี้ทุกคนได้บุญกุศลกลับไปด้วยเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นี่ให้กับนักกีฬาพาราลิมปิกเกมที่จะไปแข่งที่ลอนดอนครับผมก็คิดว่าวันนี้คงได้อิ่มเอิบใจกลับบ้านไปครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับแชมป์แรกกับตัวของอนันต์แล้วก็ยิงได้ด้วย
Uh, how you feel for the first first champion and you scored a goal also?
Uh, feel good. <laughs> Feel very good, and I hope to score more. But of course, this is for uh, this is also uh, something to win, and uh, we want to win everything. So I feel good.
ครับก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็อยากจะยิงประตูได้มากกว่านี้ แต่ก็เป็นแชมป์แรกก็รู้สึกดีใจนะครับ แต่ก็จะพยายามได้ดีกว่านี้ครับ It seems like you you're not very happy about your recent form and now you try to push yourself to to go a bit up you know up to that's now today you you show some you know some some quality.
Uh, yeah, maybe, maybe because uh, the last games, uh, my form maybe was not on the top. But of course, I work hard and give everything, you know. And uh, in football, it's like this. Sometimes you have uh, you have a good form and you don't have to work hard. But sometimes if you don't have good form, you must work very hard to take your right form. And uh, now I feel that I'm having a good form, and uh, yeah, so I want to keep this line and uh, push myself to the limit.
ครับก็ช่วงหลังก็รู้สึกว่าตัวเองฟอร์มไม่ค่อยดีนะก็พยายามจะฝึกซ้อมให้หนักขึ้นนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฝึกซ้อมหนักขึ้นจนวันนี้รู้สึกว่า เริ่มเข้าฟอร์มแล้วเริ่มอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับก็พยายามจะจะรักษาฟอร์มนี้ไว้นะครับแต่ว่าจะ ไม่ไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียวจะพัฒนาขึ้นอีกให้ถึงจุดสูงสุดของตัวเองครับ
เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับวันนี้ผลงานของทีมคว้าแชมป์แรกในซีซั่นรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เป้
ก็เป็นปีที่แล้วเราแพ้ แล้วเราไม่ได้แชมป์เอ๊ะหรือปีนี้อาจจะเป็นลางดีนะครับก็ขอบคุณบางกอกกล๊าสนะครับที่เปิดโอกาสที่เราชนะนัดนี้บ้างนะครับเพราะว่าเขาชนะเราที่บ้าน
ครับ
นะครับวันนี้จริงๆแล้วที่สำคัญมากไปกว่าผลการแข่งขันก็คือความรู้สึก
อืม
มีความสุขความรู้สึก
ครับ
ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมวันนี้นะครับผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
อืม
มีความสุขมากแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะโชว์ทุกอย่างที่ตัวเองสามารถทำได้ออกมาซึ่งทำให้เราเห็นเกมวันนี้เป็นเกมของการโชว์
อืม
นะครับเราไม่ได้เน้นการแท็กติกอะไรมากมายนะครับ ทุกคนอยากจะให้แฟนบอลในนี้มีความสุข
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าทั้ง เอส ซี Muangthong United และบางกอกกล๊าสเนี่ยได้แสดงมาในวันนี้นะครับเราก็อยากให้ประเพณีอันสำคัญเพื่อบุคคลที่ทรงคุณค่าของเรานะครับนักกีฬาพิการเนี่ย
อืม
ยืนหยัดต่อไปตลอดกาลนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นแล้วก็หวังว่าชัยชนะครั้งนี้จะส่งให้นักเตะฮึกเหิมแล้วไปคว้าถ้วยใหญ่อีกสามถ้วยที่มีอยู่ในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับเพื่อเพื่อความสุข
ครับ
คล้ายๆกันแต่คนละแบบเช่นนี้
ระหว่างพักครึ่งจะเห็นนะครับว่ามีสมทบจาก เอส ซี จี แล้วก็ Yamaha ด้วยใช่ไหมฮะในเรื่องของเงินรายได้ฮะ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณทาง เอส ซี จี นะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับขอบคุณ Yamaha นะครับ
ครับผม
ที่ที่ที่ร่วมสนับสนุนในส่วนนี้นะครับเราอยากให้เงินตัวเลขนี้สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีปีที่แล้วหนึ่งล้านบาทปีนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่อยู่ในวันนี้ขอบคุณแม้ตั้งอาจจะเป็นเงินจำนวนน้อยนิดแต่มันเป็นเป็นเวลาที่มีค่าเป็นเงินที่มีความหมายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงมีความสุขที่ได้ร่วมกันขอบคุณแฟนบอล ของ เอส ซี จี Muangthong United ที่มาวันนี้ก็ทุกคนเลยครับก็วันนี้อบอุ่น ผมว่าน่าจะมากกว่าเวลาที่เรามาเยือนสนามนี้ในเกมลีกด้วยซ้ำ
ใช่ครับระหว่างเกมจะเห็นแวบๆมีนักเตะที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเงี้ยคือโอเคแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ในขั้นต้นโอเควันนี้เราขอยืมตัวขอยืมท่านนิพนธ์นะครับบุญญามณีนะครับประธานสโมสรวัวชนยูไนเต็ดขอยืมตัว
เฉพาะกิจ
คุณอมรินทร์มาร่วมการกุศลกับเราในวันนี้นะครับก็โชว์ฟอร์มที่ดีเซฟลูกนาทีสุดท้ายนะครับก็ช่วยเรามีชัยชนะวันนี้
ครับผมก็เดี๋ยวตามข่าวกันต่อไปนะครับ
ครับก็คง
ยังมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อีก
คงจะมีจะมีข่าวดี อีกสักนิดหน่อยนะครับให้ให้ให้เราพร้อมที่สุดสำหรับเลกที่สอง